ก็กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผม ไอเดมอน TV เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นในเกม Free Fire หรือ นั่นแหละ ตามนั้นแหละ เราก็จะมารีวิว เอ่อ สกิลไคลอสนะครับ
ได้อ่าน ได้อ่านสังคีปปะสังคีป
ไม่ยังยังไม่ได้อ่าน
ก็จะมาเล่นด้วยสกิลไคลอสนะครับ ก็มาดูว่า combo ตัวนี้มันจะแรงไหมถ้า combo ที่ผมเล่นเนี่ย ผมชอบเล่น combo แบบนี้ไง เราไปดูกันในเกมครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อ๋อ
เอฟเฟกต์ใครเนี่ย อ้วน
ว่าเอฟเฟกต์เขาเอง
ทะเลทราย เขาไม่ชอบทะเลทราย
เอฟ
ไปตรงนั้น
ไปเอาออกเอาออกดีไหม
เอา ผมเอาออกแล้วนานละ อายุโอเค ทำไมต้องลงก่อน
อ๋อมีคนฆ่าตัวตายเต็มเลย
เอ้า ไม่มีปืนชิบหายละ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ปืนเร็ว
เราไม่ เราจะมาลองเล่นสกิลไคลอสกันนะครับ
ที่นี่ต่อยกูเฉย
เผื่อมันตึง อย่างที่เขาว่ากัน
ได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวไอไดมอนด์จะลองเล่นให้ดู เดี๋ยวไอจะเล่นให้ดู พี่แกเก็บไปสองคิวแล้ววะยังอย่างตึง
โอ้โหไม่มีใครไหวอะเล่นขนาดเนี้ย บอกเลย
ว่ามึงขิงแท้
อ๋อจริง
สุ่มแชทโลกมานะทุกคน ผมสุ่มแชทโลกมานะ ตอนนี้ก็ไข่เราก็เต็มหลอดแล้วนะ
ๆถ้ามีใครไหวกับเขาไหมเนี่ย อยู่ไหนกัน หมดยัง
อืมอืมอืม ระวังเด้อ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เว้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรโหด
ก็ขอ ไม่ได้เพิ่งแอดใครมาเอา
มันนินทาเนี่ย
นั่น
ผมว่ามีตัวครับแถวนี้คิดว่าไม่น่าจะมีตัว
เขาโดนนินทา
ว่าโดนเขานินทา
อ้าว อืม
กระตุกว่ะ หน่วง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 
ต้น
ไหนกัน
ไปชุบเพื่อนหน่อยมีเหรียญไหม
ไม่มีนะ
เอาเอาเหรียญเขาเนี่ยไปชุบมา
นั่นก็มีอยู่
โอ้ยสรุปมีบ่มีเดิน
มีแต่ว่าไม่ ก็ไม่ได้เกิดอะ
เอาได้เกิดแล้วเหรอ
โอ้โหโคตรแรงทุกคนอย่างแรงอ่ะ แต่ว่าผมกระตุกมากเลย
เพราะแรงเรามันตึงเกินต้าน
นะครับใครถ้าใครร้อนมันเต็มหลอดเราเลือกที่จะสู้จะดีกว่านะทุกคน
ขี้โม้ครับ
อย่าถอยนะ
อ้วน อ้วนเห็นไหมเขามาร์กไว้ อืม
คนเหรอคนเหรอ
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง พร้อมแล้ว
วันนี้เล่นได้ได้ได้เล่น เอ็ก เอ็ม แปดยังอ่ะ
ฮะ
อ้วนได้เล่น เอ็ก เอ็ม แปดยัง
ยังยังยังไม่ได้จับเลยเนี่ย
เล่นไหม
แต่มีตัว ที่ไหนวะ
อยู่ข้างบนนี้เจออันนี้ไหน เอ็ม แปด
มาแล้ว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 
โอ้ยไม่มีคนอ่ะอยู่ตรงเหรียญอ่ะ
ขอบคุณนะ
เห็นไหนวะตรงไหน
ตรงเหรียญอ่ะ
ขอบคุณนะ
เข้าใจละ
ตรงข้างหน้าเขาก็มี
ล่วง
Double kill. One is now.
มันเจ็บจริงเกาะมันแตกละอืมชุบเขาหน่อยได้ชุบได้นะ
โอ้พี่แกจับไปห้าสี่แค่ห้าคิวแล้วแป๊บเดียวเอง
เขาไปตัด
นงนงหน่อยเดี๋ยวผมถอดสายชาร์จก่อน
ตัน
เฮ้ย
ไม่มีตัวเดียวหรอ
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
สองตัว
ขอบคุณนะ
มีแฟนกับมีแฟนเรียนโหดโหด โอ้ว่ะ วาสนาดีแท้
ไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆ
ขอบคุณนะ
ว่ามันเป็นสูบวงนั่นน่ะ
ไป
คนน่ะ
โลกเงามืดยังมีชีวิตอยู่นะ
ไหนชั่วโมงตรงไหน
ข้างหน้าเขานี่
ไหนวะ
เมื่อมันเมื่อกี้มันขึ้นที่ชุบ เลือกไปกันได้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ขับลำโบมารับดิ
เออตอนนี้เราก็ไคลอสเราก็เต็มตลอดเลยเนาะ
ว่ามีคนข้างหน้า โดดใหม่น่ะ
ไหน ตรงไหนอ่ะ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
อ้วน ดิไม่รู้ อยู่มองหน้าไหนเฮ้ย
ไม่รู้ว่าพี่เขา
มันจนที่ไปหนีจากเขา
เป็นคนจังหวัดที่ไหน
มันควรกระโดดลงเนี่ย
เนี่ยผมจะบอกเลยว่าคนที่เล่นแรงแล้วโหดอ่ะแม่งมีทุกคนอ่ะ แต่ก็มีข้อผิดพลาดกันได้ไว้บางคนก็ล้มบ่อยอย่างเงี้ยอย่างงี้
นี่ไง
ข้อเสียก็เยอะ
ข้างบนหรือเปล่า
หาวูเทเกอร์ก่อนอยากเล่นวูเทเกอร์
อ้วนพามาดงตีน
เอ้า เขาบอกว่ามีคน
แล้วอ้วนมาจอดดงตีน ไอ้เจ๊จอดรถ อ้วนดงตีน
ก็คอนเสิร์ต
โอ้โห ลอยเลย ซ้ายขวาหน้าผัง
มันสองยาวอ่ะ อุ้ย
วงอยู่กับผมซะด้วย
ยิงกับบันทึก
ไปบายเขา
ผมไปเติมเพื่อนก่อน
มันตายไหม
ตาย ตาย
โอ้ยแม่งเปล่า
Triple kill.
ไม่ให้กูลาสักหน่อย
<laughs> จะลาผมแล้วแหละ
เอ้ยขึ้นว่าเราตายตรงไหนอ่ะ
แป๊บนึงเขาเก็บ
เรายังไม่ลงถึงอีก
เขาเก็บซอง อ้วนช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เราไม่มีปืนยิงไกลว่ะ
ล่วง
เอาไป
มันยิงดาวเหรอ ตาดิอ้วนมาขึ้นมา
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอาวะ ตอนนี้ไม่เอาวะ
นี่ครับ
Dominating.
ถ้าเจอคนถ้าเรามี เอ่อ พลังของไคลอสอยู่ก็แนะนำครับ รีบๆเข้าชาร์จครับ ไม่ต้องรอ
ไม่เล่นสองหัวเหรออ้วน
ไม่เอาไม่อยากเล่น
อืมแล้วผมกด ผมติดนิสัยไง ฮิวไง แล้วไคลอสก็ตามนี้เลยครับ ใครอยากเล่นก็ลองได้ครับ ลองดู
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ก็
เล่นสองยาตี
มันจะเล่นเหรอ
ลอง ทุกคนก็ลองดูได้นะครับ
ไม่
skill ตามผมเลยนะครับ แรงจริงนะครับ
เออ
ขอให้ทุกคนแบบว่า
โอ้กูนึกว่าตองยาวอัพสามบักขามเอ้ย
เล่นเล่นให้ไหว
<laughs> ก็ไม่เอาเหรอ
โอ้ ไม่เอาต้องอัพหนึ่ง มันมียาไหม
มีอยู่สี่กล่อง
เอาไหมเอาไหมเอา
ครับ ตอนนี้วงก็อยู่ตรงนี้เนาะ จบไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
เก็บมาสิบห้ากล่องเลย
ผมยังไม่แลกอันนี้มาเลย
สลิง
เอ เค ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แรงจริงแต่ว่าต้องรอใครรอเต็มอ่ะ
เอ้า โอ้อยู่ข้างบนวัน ข้างบนเห็นไหม
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
มะขา
มันมาแล้ว
เราไปกับเพื่อนกัน
โอ้ กูจะเคซี่
โดนโดนไป โดนไป โดนไป
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
วันถอยไปซุปซุป ไอ้ซุป สวย
ล่วงแล้ว เรียบร้อย
Unstoppable!
หมด
โมไว้เยอะตอนนี้เล่นกากจอย
ไปตรงนั้น
อุ๊ยว่ามันมันกอต่าง มันกอแตกอ่ะ
ต้นมีเหรียญอยู่
แล้วเราก็ หกคิวไปแล้วครับ
สุบแน่หน่อยนึง
โดย
เอ้ากูลงมาแม่งก็ยิงกูเลยคุยชิบหายเหี้ยโป้งอ่ะ
ช่วยด้วย
เหมือนผมจะได้ยินเสียงด้านบนเนาะ
แม่ อ้อ สัตว์
นะ
เยอะสัตว์เออมึง
ช่วยด้วย
เออไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้ว
Rampage!
ใครมีเพื่อนเพื่อนมีเหรียญไหมปะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยโอ้สบายละ ปวดเหี่ยว
ต้องรอ skill ไครอสเต็ม
ซ้ำศพให้หน่อยซ้ำศพให้หน่อย
ตรงไหนอ่ะ
ไม่มีกระสุนยาซ้ำศพให้แน่
เอ้าผมติด skill ไครอสมาละ
ไม่ได้บอกนะกูโดนรัดน่ะ ว่าเขาโดนรัดเหรอ
ไม่โดน
อืม ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
เขาไม่ได้ดู
น่าเกลียดเป็นวงรัด
เขาเหี่ยวอยู่
สวยเพื่อน
จังหวะนี้ซ้ำต้องซ้ำ
เก็บของก่อนเด้อพี่น้องโอ้ย ปืนอ้วนลูกซองมันไม่มีกระสุน
โอ้โห น้ำแม่งเยอะด้วยตรงเนี้ย ดักรอผมเลย
Killing spree!
เบอร์สี่เอาที่หนึ่งนี้เบอร์สี่
เฮ้ย พูดแบบนี้ผมน่าจะจัดให้ได้วะ
อุ้ยอ้วนไอ้เหี้ยไม่ตายก่อนอะไรอ้วนช่วยหน่อยอุ้ยบอกเบอร์สี่มึงยิงกูดิ
<laughs> พูดไม่หน่อย ว่ามึงตายตั้งนานแล้ว เจอพี่ว่าที่มันสั้น สามหนึ่งปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเค ตัวละเมตรปะเนี่ย
ตายเร็วตายเร็วเด้อ
ไม่ตายไม่ตายเป็นตึงอยู่
สอง สอง เฮ้ย สองหนึ่งหรือเปล่าเอ้ยสี่หนึ่ง
แล้วออกไงทีเนี้ย อ๋อ ไอวอลอยู่นี่หว่า
โอ้โห ได้ที่สองอะทุกคน แต่ถ้าถือว่าสวยแล้ว
ที่สองมัน
ก็
เมื่อกี้ก็ได้ตายเลยที่สอง
ผมไปแล้วก็ ฝันดีครับทุกคน ก็คลิปนี้จะมาดึกหน่อย แล้วก็ผมไปแล้ว ก็ ขอดุดุหน่อยนะครับ ไปแล้ว ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ เนี่ย เซตนี้ไคลอสแรงจริง พลาดนิดหน่อยตอนท้ายเกม